สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับผมแต่หอยโข่งชุดนี้นะครับผม ชุดนี้เนาะ ซึ่งต่อผ่านรีเลย์นะครับผมสามารถใส่ได้กับ รถมอเตอร์ไซค์ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับผม บางรุ่นอาจจะใส่ได้แค่ตัวเดียวบางรุ่นอาจจะ มีพื้นที่เก็บ2ตัวนะครับผม เรามาฟังเสียงกันหน่อยนะครับผมว่าเสียง มันจะดังแค่ไหนครับผม2ตัวเนาะ โอ้โหดังมากๆเลยครับผมนี่2ตัวนะเรามาลองดูแค่ตัวเดียวเนาะเรามาลองดูแค่ตัวเดียวหน่อย ผมถอดนี่ก่อนนะ เรามาลองแค่ตัวเดียวเนาะตัวนี้ตัวเดียวเนาะ ตัวเดียวก็เสียงดังมากๆเลยครับผมตัวนี้นะ ซึ่งต่อผ่านรีเลย์นะครับผมสามารถใส่ได้กับ X-Max N-Max Aerox Cubic นะครับผมอยู่ที่ว่า บางรุ่นอาจจะมีพื้นที่เก็บน้อยอาจจะเก็บได้แค่ตัวเดียวบางรุ่นอาจจะมีพื้นที่เก็บได้ทั้ง2ตัวนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เพจร้านได้ครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบรีวิวกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ